นี่คือรถรางในตำนานสุดน่ารักของเมือง Lisbon โปรตุเกส ใครมาเที่ยวที่นี่แล้วไม่ลองนั่งเนี่ยถือว่ามาไม่ถึง ว่ากันว่าบางจุดที่คนขึ้นกันเยอะๆนะคะ รอคิวกันเป็นร้อย แล้วนี่ก็คือสภาพในรถค่ะ คนแน่นมาก พอแขเห็นอย่างนั้นปุ๊บเปลี่ยนใจไปขึ้นตอนกลางคืนคนโล่งกว่าเยอะเลยจ้า ซึ่งสาเหตุที่คนนิยมมานั่งกันก็ดูหน้าตามันสิมันน่ารักปุ๊กปิ๊ก รถทั้งคันนะคะ ก็ทำด้วยไม้ข้างในก็เป็นไม้ คือนั่งแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนเราย้อนอดีตดีค่ะ ซึ่งเสน่ห์ของรถราง Lisbon คือ มันวิ่งอยู่กับถนนจริง ๆ ร่วมกับรถยนต์ ถนนก็แคบๆบางช่วงนะคะ เราสามารถยื่นมือออกไปแตะกับกำแพงแต่อย่าหาทำเดี๋ยวมือหักเอาจ้า แล้วช็อตเด็ดนะคะ ตอนที่รถเลี้ยวโค้งแดงๆนะคะ ตัวเราก็จะเอนไปด้วยอารมณ์เหมือนอยู่กับสวนสนุกเลยค่ะ ใครได้นั่งก็โชคดีไป แต่ถ้ายืนขาต้องแข็งแรงระดับโอลิมปิก เพราะมันจะโยกเยกตลอดเวลา ฟังแค่นี้ทุกคนก็ต้องมานั่งแล้วนะ เพราะนอกจากรถรางจะน่ารัก แต่เรายังได้ความมันแล้วก็ความสนุกร่วมไปด้วย และถ้าใครอยากนั่งชิวๆสบายๆนะคะ แนะนำให้มาตอนกลางคืนแบบแขค่ะ รับรองว่าจะได้นั่งสบายๆแถมได้รูปสวยๆกลับบ้านกันด้วยจ้า